สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมาแล้วครับพ่อเอกครับ พ่อเอกคนฝันแม่นคนให้เลขแม่นจำได้บ่ครับงวดที่แล้วมีคนถืกนำพ่อสามโตครับ พอเราเขียนเลขให้เนาะงวดที่แล้วผ่านมา เก้าหนึ่งศูนย์แล้วก็เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งศูนย์แล้วก็เก้าหนึ่งครับหลายคน เพิ่นก็ซื้อเก้าหนึ่งศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด หลายคนได้รับโชคไปกับพ่อเพิ่นครับ พอแล้วก็เขียนเลขให้ เขียนเลขให้เลย เก้าหนึ่งศูนย์แล้วก็เก้าหนึ่ง หลายคนก็คงจะจำได้นะครับเนาะพ่อเอกครับ แล้วก็แล้วเพิ่นก็ฝัน แล้วเพิ่นก็ฝันแล้วเพิ่นก็ให้เลขฝันไว้ แล้วก็เลขมันก็ไปเข้าทะเบียนบ้านเพิ่นนำหนึ่งหกเก้า หนึ่งหกเก้า นะครับเนาะบัดนี้ มางวดนี้ครับวันที่สิบหกธันวาคมหกหกฟังไว้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับบ่าวหน่องก็บอกบ่ได้คือกันว่าเลขสิออกตัวใดเลขสิมาตัวใดแต่ว่าพอเพิ่นเขียนให้คือเก่าครับมื้อนี้ สองหางครับ เขียนให้สองหางแล้วบ่าวหน่องก็ถามว่าพอบ่ฝันบ่ ฝันอยู่ ฝันอยู่ เดี๋ยวก่อนสิเอาเลขฝัน โอ้ก่อนสิไปฟังความฝัน เอาเลขพอไปก่อน เพิ่นบอกสิเอาเลขพอไปก่อนเพิ่นก็เขียนให้ครับ สองหางเพิ่นบอกว่าพิจารณาเอา ให้พิจารณาเอาเพราะว่า พอก็บ่ฮู้ดอก ว่ามันสิมาหรือบ่มาแต่ว่า เลขตัวนี้มันขึ้นมาในหัวพอเลย จักเป็นจังใด พอเราว่านะพอเราก็บอกบ่ถือคือกันว่าเป็นหยังเลขตัวนี้มันคือผุดขึ้นมาในหัว เราก็บอกว่า ลองเอาลองเอาลองพิจารณาแล้วก็แตกสองโตเลยนำ คืองวดว่างหันหลายคนเพิ่นก็ซื้อนำเก้าหนึ่งศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ หลายคนก็ถูกโตดหลายคนก็ถูกตรงเพราะว่าเทคนิคการซื้อของแต่ละคนมันบ่คือกัน นะครับเนาะ เลขพ่อเพิ่นให้ครับ สองหาง เพิ่นให้มาสองหางเพิ่นให้มา หนึ่งศูนย์แปด กับศูนย์เจ็ดแปดครับ หนึ่งศูนย์แปดกับศูนย์เจ็ดแปด ลองเบิ่งนะครับเด้ออันนี้คือเลขที่พ่อเพิ่นให้มาก่อนเพิ่นสิเว้าความฝันให้บ่าวหนองฟัง บัดนี้ ความฝันเพิ่นบัด เพิ่นฝัน เพิ่นบอกว่า งวดที่แล้วเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้จับกบ นะครับเนาะงวดที่แล้วเพิ่นฝันได้เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้ฝันได้จับกบเต็มรถ แต่งวดนี้ครับ เพิ่นฝันเห็นหมู่เก่าเพิ่นครับ เพิ่นฝันเห็นหมู่เก่าเพิ่นแต่ว่า หมู่เก่านั่นตายไปแล้ว นอนตายอยู่ข้างทาง ศพนี่จนเน่าจนเปื่อยเลย บัดนี้พ่อแล้วก็ไปเห็น แล้วก็ว่า ห่วย บักนี่แหม เป็นหยังมึงคือมานอนตายคือคนบ่มีพี่มีน้องเด้เพิ่นว่า มึงตายแต่ยามใดมึงตายแต่ยามเหิงเพิ่นว่า จังใดมึงจังเป็นแนวนี้เพิ่นว่าเพิ่นขี่รถเพิ่นขับรถไปแล้วเพิ่นไปเห็น หมู่เพิ่นนอนตายอยู่ข้างทาง ตอนแรกเพิ่นบ่ฮู้ดอก เพิ่นจอดรถได้เพิ่นก็ลง บัดนี้เพิ่นก็เลยไปเบิ่งบัดนี้เห็น ไอ้ เพิ่นเห็นสร้อยแขนของหมู่เพิ่นเพิ่นก็เลยจำได้ เพิ่นบอกว่า เอ้า อันจังไดมึงจะเป็นแนวนี้เพิ่นว่า พอเว้าแล้วปึ๊บ เพิ่นก็สิหาคนมาซอยก็บ่มี เพิ่นก็เลย ได้แบกศพหมู่เพิ่นนั่นล่ะ แบกศพหมู่เพิ่นที่ ศพกำลังเน่ากำลังเปื่อยนั่นล่ะ เอาขึ้นมาเทิงรถแล้วก็เอาไปส่งโรงพยาบาล แล้วก็ว่าไปเด้อเพื่อนเอ้ยว่าซั่น บัดนี้ คนคนคนตายก็เทิงเน่าเทิงเปื่อยเนาะเพิ่นว่าคนเน่าก็เทิงตายเทิงเปื่อยพออุ้มขึ้นมาจังซี่ จักน้ำเหลืองจักน้ำหนอง จักแม่นหยังเต็มโตพอเลยบ่าวเอ้ยเพิ่นว่า พอก็เทิงสิไห้ เพราะว่าพอที่โตนหมู่นั่นนะ พอก็เลยเปิดฝากระโปรงรถแล้วก็ เอาหมู่ขึ้นรถแล้วก็เอาไปส่งโรงพยาบาลพ่อก็ตื่น พ่อว่า มันสิมาบอกเลขพ่อบ่คือเพิ่นว่า เพิ่นว่าจังซี่นะ มันสิมาบอกเลขพ่อบ่เพิ่นว่า ก็ลองพิจารณาเอาเด้อเพิ่นว่าบ่าวเอ้ยเพิ่นว่าลองพิจารณาเอา เพิ่นบอกว่า ทะเบียนรถเพิ่น ก็สิฮู้เนาะหลายคนก็สิฮู้อยู่ เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ เลขทะเบียนรถพ่อเอกครับ เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์อายุพ่อเจ็ดสิบสองปีครับ ฝันว่า ได้เอาศพหมู่ขึ้นรถ อุ้มศพหมู่ขึ้นรถครับผม น้ำเหลืองน้ำหนองเต็มโตแล้วว่ะ พ่อสิถือเลขอีกบ่เพิ่นว่า เพิ่นก็ว่าเนาะพ่อสิถือเลขอีกบ่ ก็บ่แน่คือกัน เนาะครับเนาะก็พิจารณาเอาครับมันเป็นกับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับบ่าวหน่องก็พยายามหาตัวเลขมาฝากทุกคน หลายคนก็ถือเลขนำพ่อเพิ่นหลายคนก็ถามหาว่า พ่อเอกสิมาบ่พ่อเอกสิมามื้อใด หลายคนถามหาครับเพิ่นมาแล้วครับเพิ่นก็เลย ฝากตัวเลขมาบอกทุกคน เลขพ่อเพิ่นเขียนให้ก่อนที่เพิ่นสิเว้าความฝันก็คือ หนึ่งศูนย์แปดกับศูนย์เจ็ดแปดครับ ลองนะครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกหกครับผมเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะเราบอกว่า บ่าวลองซื้อ เลขทะเบียนเอเลขเลขปีพศใหม่ไว้นำในเด้อเพิ่นว่า หกเจ็ด เพิ่นบอกสิหกเจ็ด บ่าวลองเลยว่า ลองเบิ่งคือกันเพราะว่า ปีนั้นมันออกหกหกเนาะหกหกมันก็ออกมาแล้วเราว่า บ่ซั่นก็อย่าลืมทะเบียนเอปีเก่านำหกหกกับหกเจ็ด ซื้อกันไว้แน่เราว่า มันเป็นเลขอันปีพศเราว่ามันเป็นเลขปีพศ ลองซื้อเพื่อเพื่อไว้แน่เราว่า จะลองเบิ่งนะครับเด้อ หกหกกับหกเจ็ดอันนี้เลขปีพศครับงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกหกเฮามารับโชคไปนำกันคือเก่าคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนครับ เลขพ่อเอกครับ หนึ่งศูนย์แปด ศูนย์เจ็ดแปด ทะเบียนรถพอเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ นะครับเนาะแล้วก็อายุพอเจ็ดสิบสองปีครับผม จะขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนบ่าวหน่องก็พยายามหาตัวเลขหาความฝันมาฝากทุกคน ผู้ใดฝันแม่นผู้ใดให้เลขแม่นบ่าวหน่องก็อยากตามบางบางคนก็มีทั้งหลุดแน่เข้าแน่มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะครับเนาะตอนนี้ก็รออาจารย์นิรนามครับรออาจารย์นิรนามเพิ่นบ่ทันให้มา นี่ก็เลยมา หลายมื้อละตั้งแต่วันพระมาเนาะครับเนาะจะได้งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่าคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนช่วงนี้อากาศเปลี่ยนก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำนะครับเด้อเดี๋ยวจะบ่สบาย บ่าวหน่องก็เป็นห่วงทุกคนครับ บ่าวหน่องก็ บนบางคนก็บอกว่าบอกแต่ผู้อื่นเจ้าของนั่นดูแลสุขภาพเนี่ยเดี๋ยวก็ว่าเป็นไข้เดี๋ยวก็ว่าเป็นนั่นเป็นนี่ ก็คือกันครับผมบ่าวหน่องก็เป็นห่วงทุกคนครับจากใจจริงครับผมก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนามีเงินใส่ใจบ่ขาดมือมารับโชคก่อนสิ้นปีครับผมพ่อเอกครับ สวัสดีครับ